ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องพิกุลทอง เรื่องนี้อาจจะมีไม่กี่ตอนนะคะ ฝากติดตามด้วย แล้วก็อาจจะไม่ได้เหมือนในละครทีวีนะคะ เป็นเวอร์ชั่นของพี่ปอเองนะคะทุกคน อาจจะแบบว่าดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ ไปดูกันเลย พิกุลทอง ลูกสาวมหาเศรษฐี ตอนที่หนึ่ง <laughs> ไปดู มาลิ เธอเป็นลูกสาวมหาเศรษฐี ชีวิตคุณหนูไฮโซ แต่ก็มีเรื่องให้กุ้มใจ แม่ของมะลิ สั่งห้ามไม่ให้คบกับแฟนคนปัจจุบันของเธอ ซึ่งก็เป็นหนุ่มข้างบ้าน ซึ่งแม่ได้เกลียดมาก เพราะเขาเป็นคนจน แต่เรื่องก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น ตอนนี้มะลิตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนแล้ว แม่สั่งให้เลิกคบกับผู้ชายคนนี้อย่างจริงจัง มะลิจึงตัดสินใจบอกเลิกทันที เพราะถ้าไม่เลิก แม่จะไล่แฟนออกจากบ้านเช่าทันที และจะตามไปถึงที่ทำงานด้วย มะลิตัดสินใจบอกเลิก ทั้งๆที่ก็เสียใจมาก ด้านแฟนหนุ่ม รู้สึกเสียใจที่มะลิบอกเลิก และที่สำคัญ เขาก็ยังไม่รู้ตัวว่ากำลังจะได้เป็นพ่อคน
เกิดมาจน ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง ผู้หญิงก็ทิ้ง ใครให้เราใช้ ไปชอบคนรวยล่ะ เฮ้ย ความรักของฉัน พังทลายหมดแล้ว
ว่าไงจ๊ะ ลูกสาวคนสวยของแม่ ที่แม่สั่ง หนูทำได้แล้วใช่ไหม แม่ดีใจจริงๆเลยนะเนี่ย มามาลูก แม่มีเรื่องจะคุยกับหนูพอดีเลย เป็นอะไรไปน่ะ ฮะ มีเรื่องอะไรหรอ ก็แค่ผู้ชายคนเดียว เดี๋ยวแม่จะหาลูกชายมหาเศรษฐีมาให้ เข้าใจไหม คบคนแบบนั้น มันไม่มีอนาคตนะลูกที่แม่มีเรื่องจะบอกก็คือ ตอนนี้บริษัทที่ต่างประเทศของเรามีปัญหา แม่ต้องไปเคลียร์งาน อีกหลายเดือน คงจะได้กลับมานะลูก เดี๋ยวแม่จะให้ป้ามาอยู่เป็นเพื่อน เข้าใจไหม อย่าให้รู้นะ ว่าหนูกลับไปคบกับไอ้นั่นอีก แม่ไม่ยอมแน่ๆ เข้าใจไหม ค่ะแม่ หนูไม่ไปคบหรอกค่ะและแล้ววันเวลาก็ผ่านไปหลายเดือน จนถึงเวลาที่มะลินั้นได้คลอดลูกออกมา
ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณผู้หญิง คุณได้ลูกสาว ดูสิครับ หน้าตาจิ้มลิ้ม น่ารักมากๆเลยนะครับ ถ้ายังไง พรุ่งนี้คุณออกจากโรงพยาบาลได้เลยนะครับ เพราะคุณกับลูกสุขภาพแข็งแรงดีแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับ
มาลีเอง เธอก็ดีใจ แต่เธอก็ต้องจำใจ ทิ้งลูกไว้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ แม่ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ที่ต้องทิ้งหนูไว้ที่นี่ แม่มีความจำเป็นจริงๆ ไม่สามารถเอาหนูไปเลี้ยงได้ ขอโทษนะจ๊ะ มาลิเธอได้ตั้งชื่อลูกสาวว่าพิกุล ถึงเธอจะไม่ได้เลี้ยงดู แต่เธอก็คอยตามสืบทุกเรื่องของพี่กุลอยู่ห่างๆ พี่กุลที่เกิดมาตอนนี้ ไม่มีแม่ กลายเป็นเด็กกำพร้า หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว เด็กหญิงพิกุลก็ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งหนึ่ง หลายปีผ่านไป พิกุลได้โตเป็นเด็กน่ารัก อีกด้านหนึ่ง สองสามีภรรยา ซึ่งแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว ก็ไม่มีลูก เขาทั้งสองคนจึงตัดสินใจที่จะไปรับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยง ตื่นเต้นจังเลยนะคะ เราสองคนจะมีลูกแล้ว แถมมีทันใช้อีกต่างหาก วันนี้เราก็จะไปรับลูกของเราแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิ ผมดีใจมากๆเลยนะเนี่ย วันแรกที่ไปดูแก แกก็สดใสน่ารักดี แต่ผมแปลกใจจัง ทำไมคุณถึงไม่เลือกเอาเด็กอ่อนๆ น่าจะเลี้ยงง่ายนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมตามใจคุณ เด็กหญิงพิกุลก็น่ารักดีนะ
ใช่ค่ะ น่ารักมากๆเลย จนฉันอดใจไม่ไหว เลยต้องรับมาเลี้ยงไงคะ คุณก็เห็นอยู่นี่ ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวจะสาย เดี๋ยวแกจะรอนานนะคะ ไปไป เดี๋ยวฉันไปหยิบกระเป๋าก่อนนะคะ รอแป๊บ เป็นอะไรไปพี่กุล ไม่ดีใจเหรอ หนูจะได้ครอบครัวใหม่ หนูจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ พ่อ แม่ แล้วก็ลูกไง ฮึ ยิ้มหน่อยสิ แต่ว่า หนูอยากมีพ่อของหนูเอง แล้วก็แม่ของหนูเองมากกว่านะคะ แบบนั้น มันจะดีกว่าไม่ใช่เหรอคะ ครูรู้หรือเปล่าคะ พ่อกับแม่หนูอยู่ไหน เออ ขอโทษด้วยนะพี่กุล ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าพ่อแม่ของหนูอยู่ไหน โน่น แต่พ่อแม่ที่เขาจะอุปการะหนู เขามาแล้วนะ ไป ไปยืนต้อนรับหน่อยดีกว่า เฮ้ย ไม่รอกันบ้างเลย คุณคะ รอด้วยสิคะแหม อะไรกันเนี่ย ขนาดไม่ใช่ลูกตัวเองแท้ๆ ยังเห่อขนาดนี้เลย ถ้าเป็นลูกตัวเองล่ะ เฮ้ย
คุณก็เดินเร็วๆหน่อยสิ กินให้มันน้อยๆหน่อย อ้วนจนเดินไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับคุณครู ผมมารับพี่กุลนะครับ ว่าไงพี่กุล พร้อมจะไปกันหรือยัง
พร้อมค่ะ หนูพร้อมแล้ว
ดีมากๆเลย ถ้าอย่างนั้น จากนี้ไป หนูก็เรียก ฉันว่าพ่อ แล้วคนนี้ก็เรียกว่าแม่นะจ๊ะ เข้าใจไหม ฉันจะรักหนู ดูแลหนู และจะรักหนูมากๆ มากที่สุดในโลก ไป รีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวสาย เอ่อ หนูต้องซื้อของใช้อีกเยอะเลยใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะพาหนูไปซื้อเสื้อผ้า ไม่ใช่สิ เดี๋ยวพ่อจะพาหนูไปซื้อเสื้อผ้านะพี่กุล ผมขอตัวก่อนนะครับ ไว้ผมจะพาพี่กุลมาหานะครับ ไปะพี่กุล หนูชอบเสื้อสีอะไร ชอบกระโปรงหรือกางเกง แล้วหนูชอบกินอะไร ฮะ บอกพ่อได้ทุกอย่างเลยนะ เข้าใจไหม ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณค่ะ หนู อะไรก็ได้ค่ะ ตอนแรกจบแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามตอนที่สองนะคะ โอเค ใครชอบเรื่องนี้ก็ขอไลค์เยอะๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ